อ้าวอ้าวอ้าวเชี่ย
ในห้องนะ
ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่ง เฮ้ยอย่าแหลกไอ้เชี่ยเฮ้ยแหลก เฮ้ยมีคนเดียวเหรอพี่ ไอ้เตี้ยแปน
ข้างโฟล์คมีสองตัวนะ
โอ้ย ชิหายแล้ว เรามียิงจริงมาดิ
บ้านนี้ตัวหนึ่ง
อยู่บ้านผมตัวหนึ่งนะ อุ้ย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  เกือบตาย อ้าว ฆ่าไปแล้วเหรอพี่โอ๊ต
เหลือบ้านที่ อีบอกอ่ะ
สมหน้า ไล่ยิงดีนะ
ล่าสุดคือบ้านเนี้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
ไป
อือหือ
แปะแปะพี่โอ๊ต
โดนไปสองโดนผมมันโดนไปเม็ดหนึ่งมั้ง
พี่ยิงไปโดนอยู่ในดาวน่าจะเจ็บหนัก
แปะได้
มาแล้ว เอา
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอ้อมคนละทาง
โอ้ไปไหนวะ
มันอ้อมคนละทางกับผม
โฟฆ่ามัน
แม่งอ้อม
เออ
สวย
คนละทางกับผมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อนพี่น็อกสอง
ไอ้เหี้ยแม่งอ้อมคนละทางกับผม
ไอ้ยี่กำลังปั๊มยาเลย
กูก็คิดว่าโฟกค้ำไม่อยู่ไอ้เหี้ย
มันวิ่งคนละทางกับผมผมวิ่งขวามันวิ่งซ้ายไปพี่
เว้ย ตอนแรกนึกว่าเสียงตีในโฟกด้วยซ้ำวิ่งซ้ายอ่ะ
ใช่ เรียบร้อย
ได้ยินเสียงตีนไกลๆอ่ะคิดว่าเป็นมันด้วยคิดว่ามันมาทางขวา มาทางซ้ายด้วย
เอาสักกรอบกูไม่เหลือเลยเด็กเหี้ย
เมื่อกี้เครียดแล้วอะไอ้เหี้ยเฮ้ยเริ่มใหม่อีกแล้วแน่เลยกู โคตรโคตรเป็นอะ
เขาสูงอ่ะ ไอพี่มีคนในบ้านมีคน
ไอ้เลี้ยว
เออมาอยู่คนเดียววะเอ้ยเนินหน้ามีคนอีกพี่เนินหน้าทาง
จับอ่ะ
W มีคนอีก
โฟกปล่อย เอาหน้าก่อน
รับทราบ
พี่ยิงหน้าไปนะเดี๋ยวผมยิงหลังให้
เฮ้ยเยอะว่ะ เราโดนล้อมอ่ะสโมกนะปิด
เฮ้ยรู้ได้ไงวะว่ากูอยู่นี่
โดมเจ็บโดมเจ็บ เฮ้ยพี่สายมา
เฮ้ย
โอ้เยอะ เหี้ยไม่ไหววะ
สโมกได้ไหม
ไม่มีว่ะพี่
พี่ขอยาหน่อยอันหนึ่ง
ไป
อ่ะ
อ่ะนี่
โดนล้อมว่ะ
เน็ต เน็ตมา โอ้ย
มันโดนตีอื่นเคาะอยู่
ปล่อยมันเล่นกันไปก่อนนะพี่
เฮ้ยค้างเหี้ยอะไรตอนนี้เนี่ย
ไปละ เฮ้ยมันต้องมายิงบ้านกูบ้านเดียวด้วยดี อุ้ย ขอส่วนเขียวหน่อย
โดมเจ็บเอาปะเอาปะ ดันทันปะไม่ทันละ
ทันนะเว้ยพี่เอาไม่ทันไม่ทันละ แล้วผมดันให้ เยี่ยมไอ้เหี้ย เฮ้ยเดิน
บ้านเล็กบ้านเล็ก
ใช่ใช่
หลังยิงว่ะพี่
ระวังขวานะระวังขวานะ ดาวดาว
ขวาตายแต่ยังน่าจะมีอีกนะ
หลังยิงนะพี่
พี่เราอย่ามาเล่นซ้ายได้เราอย่ามาเล่นซ้ายได้
อีมาอีมา
แทบตายครับ
ห้องน้ำไปยังอ่ะห้องน้ำอยู่ไหนวะ
มันดาวดาวไปแล้วแต่น่าจะมีเพื่อนมัน
เฮ้ยเอาเรื่องมีคนแบก
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยมันไม่หมดไม่หมดไม่หมดอันนี้พี่ตั้ม เฮ้ยขอคอมเพลนได้ปะ
ผมเห็นละตรงนี้ตรงนี้
เอากลับไปบ้านเดิมไหมแล้วเริ่มใหม่ไหม อ่ะหรือไปนู่นเหรอ
ได้พี่กลับไปเลยพี่กลับไปเลย ผมอาจจะตุ๋ยมันได้ก็ได้
กลับจริงเหรอบ้าน
ไม่เห็นมันว่ะ
แถวที่ผม mark อะพี่ แถวเนี้ย
โอ้ย เหี้ยเอ้ย
อุ้ย
ไปเลยไปเลยไม่ทัน
โทษพี่โอ๊ต
ไม่เห็นตัวมัน เคาะแม่นเหลือเกินนี่
พี่ผมขึ้นไปเล่นเขาพี่ได้ปะเนี่ย
ไม่วิ่งออกขวาไปเลยก็ได้
ได้
ถ้าวิ่งมามันอาจจะเห็นก็ได้
ยังไงพวก
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ต้นไม้บัง สวยมากเก่งยังวะ
มันแค่ดาวอ่ะพี่
ซ้ายนะอีแถวอี
นั่นแหละผมเห็นอยู่แถวๆนี้แหละ
กี้มันยิงกันอยู่ ไปเลย
อุ้ยโหดจังวะ อือหือ ไม่ถึง
ชุบได้ปะ
ไม่ได้มันจะชาร์จ มาแล้วมาแล้วซ้ายมาแล้ว ตัวหนึ่งสองตัว
ไม่โดนว่ะ ไม่โดนไม่โดน อ่าสนใจป่ะพี่โอ๊ต
ไม่ขาดเหลือเกิน
อะไร
ไม่เอ้ยไม่ใช่หูฟัง
ไม่ได้ขาดล็อกดึงมันสูงเฉยๆไม่งั้นมันก็หลุดเข้า
ไม่ใช่เสียงพี่จะได้ไม่รอดเข้ามานี่ไงเสียงเกมจะได้ไม่รอดเข้ามาในนี่แต่ของไอ้โฟกมันดีทั้งสองอันอะ
ใช้ HyperX
เฮ้ยนี่ขิง
ไป
HyperX
เอ้ย
ดีกว่า
ขิงเอ้ย
HyperX ต้องมีเสียงดังเข้ามาในไมค์
ขิง
ธรรมดา
อุ๊ยเชี่ย
โอ้โหทิปอะ
ลั่นจัด
ไม่ต้องตกใจไปตกตึกครับ
ดึงไมค์ไปสูงไงมันเวลาใช่ไหมพี่เวลามัน ต้องพูดก็ต้องพูดดัง
แล้วอย่างไอ้ไมค์พี่มันไม่มีตัวกรองรุ่น คาว
ๆอ๋อ ไม่มีตัวไอ้นี่ตัว เขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวหูไอตัวที่มันใส่ไมค์
นั่นแหละตัวนั้นแหละ
ก็น่าซื้ออยู่นะตัวคาวถูกแค่
เท่าไหร่ตอนนี้เหลือเท่าไหร่2,000
ประมาณนั้น
3,000ไอตัวที่ เด็ด เมื่อก่อนนะ มันก็ขายมานานแล้วนะเหี้ยตัวเหี้ยเนี่ยขายอยู่เลย
โอ้โหโคตรนาน ตั้งแต่สมัยเราเล่นแรก
บ้านนู้นอ่ะ
ตรงผมตัวหนึ่งนะมีใครมาเล่นกับผมได้บ้างปะ
<coughs> พี่กำลังเข้าไป
อยู่บ้านเขียวนะ น็อก
ไอ้บนตึกนี้มีนะ
น็อกน็อกน็อกพี่เกียร์ไป เจ็ดเค
เก่งสุด
เป็นไงล่ะ
อีกตัว
ที่บนตึกนี้มีนะ
มีอีกนะโฟกระวังนะ
ตึกที่เราอยู่ใช่ไหมพี่หรือว่าตึกข้างๆ
ใช่ตึกหน้าพี่เนี่ย
โอ้ยเฮียหัวแตกโฟกโฟก
ว่าจังไหน
ซ้อนซ้อนซ้อนที อยู่แถวเนี้ยระวัง
แป๊บนึงนะพี่เกียร์ยังไม่พร้อมเลย พร้อมแล้ว
เอ้าตอนแรกมันอยู่หลังบ้านพี่เราแถวแถวแถวนั้นแหละระวังนะ
ในบ้านเปล่า
แกเลี้ยวนะเว้ย
ในบ้านในบ้านโอ้โหเชี่ยเจ็บ
เออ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 แม่งยิงเฮียหัวแตกเลยสัตว์
อยู่ในบ้านผม
เออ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 
อุ้ยแฟดมา อุ้ยพี่เกียร์ สวย
เฮ้ยโอ้โหเอ้ยมีข้างบนอีก
เอ้า ขอทางสนับสนุนตรงนี้ด่วน
โอ้โห
อุ้ย ไม่อยู่บนหลังคาเหรอวะ
ไม่รู้มัน อ๋อเออใช่บนหลังคาบนหลังคา
เพราะว่ากูวิ่งปิดมุมมากเมื่อกี้ยังยิงกูโดน
มันลงมาไม่ได้
สวย พี่เกียร์การเข้ามาการเข้ามา
มีตัวมีตัวตัวอยู่บน มันโดดลงมามันก็เจ็บอ่ะ กล้ามาหรอก ของสี่ตัว
หน้าเริ่มมืดแล้วว่ะพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว บนตึกเลย
บนหัวเราเลยนะเล่นคนหนึ่งนะ
อีดักไว้
โอ้ยอีล่วงอีกแล้ว
เฮ้ยเจ็บเจ็บ
โอ้โหเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่น็อกเฉย
นิดเดียวเอง กาด
เข้าไปรังสิตอีกวันไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่ะพี่ ไม่รู้เหมือนกันทำไมอ่ะ
โอ้โหวงได้เปรียบอีกโอ้โห
เฮ้ยหลังหินโดนหลังว่ะ
เออ
อุ้ยเห็นกูเฉย
วิ่งเล่นวิ่งเล่นสบายเลยสัตว์
เฮ้ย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 ไม่ใช่ละ
สู้ๆเขา
พี่เกียร์เขาพี่มีตัวหนึ่งนะเพิ่งวิ่งลงมาจากเนินเขา
อ่ะ เออเออ เออได้ยินละ
มันวิ่งไปทาง airdrop ไปพี่เกียร์ อยู่หลังเขาเนินใหญ่อะ เนี่ยเขาเนี้ย
พี่เห็นละพี่เห็นละสองตัวเลย
ทีมนี้สองตัวเลยพี่
ไอ้เชี่ยยิงไม่โดน
มีข้างบนด้วยเด้อ อยู่ตรง airdrop อยู่ตรง airdrop ตัวหนึ่งโฟก
รู้เรื่อง
เออตัวเดียวจบ
ตาย อยู่หน้ากูสองตัวหน้ากูสองตัว สองตัวสุดท้ายละหน้าเราสองตัวสุดท้ายละ
ล้อมเลยล้อมเลย
อยู่ในควันเอ้ยอยู่ในบ้านอยู่ในซากบ้าน
โฟกวิ่งเข้าไปต่อยดิ
ได้ถอยไปเดี๋ยวจัดการเองวัดฝีมือหน่อย
ยังมีเข้าวงอ่ะ
ว้ายฝีมืออ่อน <laughs> อ่อนอ่อนเลยกู ไอ้เหี้ย
น็อกหนึ่ง สวยเพื่อน
อะไรโฟก โฟกอะไรเนี่ย
เห็นไอ้ตัวนู้นแต่มายิงตัวนี้
ส่งไปดวล ส่งไปดวลไม่ได้ตายโอ้โห
ทำไมคนที่โดนส่งไปทีไรไม่เคยรอดกลับมาสักทีเลยวะพี่
มึงวิ่งอย่างงั้นโว้
<laughs> ไม่ผมกลับฟัดเลยวะพี่
วิ่งไปต่อยเลยเหรอ่ะ
ใช่
เออวิ่งไปต่อยเลยต่อยเอาบานเลย
กลับ เห็นตัวนู้นเสือกโดนตัวนี้ยิงโคตรเหี้ยเลย ผมอยากได้แค่หน้ากากวะ
เฮ้ยไอ้เกียร์มึงเต้นแข่งกับมันดิ
เออพี่แกกดเต้นดิ
ไหนมา
มันเต้นน่ะเนี่ย
ไป
แข่งมัน
ไปไหนอะพี่เกียร์
กดดิ เอาไอ้เหี้ยเหลือ 18 วิแล้วเร็ว
<laughs> ก็ออกไปดิ
เอ้ยทำไมกดไม่ได้วะ โหล
อยู่ใกล้คนเกินไปโฟก
มาแล้วมาแน่จริงมาสัตว์
เองก็รู้ว่าพี่ชอบลงไหน
ผมลงกับมัน
เกียร์มึงลงกับมันเลยนะ
อ่าครับ
เกียร์มึงอย่าซ่านะกูเห็นนะวิ่งไปทำอะไรเขาอะ มันลงสองตัวนะ
เกียร์มาบ้านกูดิชั้นสองยังไม่ได้ฟาร์ม
แม่งขึ้นบ้านไปแล้วไอ้เหี้ย
ผมมี RPG นะ
หายอีกอะ ขึ้นมาดิสัตว์
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
ไปแล้วใช่ไหมน้องฉัน
ยังแต่จะไปแล้วแต่จะไปแล้วแต่จะไปแล้ว
เออสัตว์
อุ้ย
อ้าว
บันได
อุ้ยเอาโฟกบันได
เยี่ยมเยี่ยม
อุ้ย
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เยี่ยม
โอ้ยอย่าโดนมา
อะไรวะเนี่ย
โอ้ เยี่ยมช็อตที่อะไรเนี่ย
ช็อตกูเลยไอ้เหี้ย
ช็อตอะไรเนี่ย
ช็อตกูเลยที่ฆ่าสี่ตัวเนี่ยช็อตกูแบบนี้เลยเข้ามาทีละตัวอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วแบบคลิปโปคือแบบเลื่อนไปเลื่อนรุ่น เป็นชั่วโมงยังไม่หมดอ่ะ
น่าจะตัวจริงแอดมิน
เป็นชั่วโมงยังไม่หมดอ่ะ
แอดมิน
กูบอกกูเป็นแอดมิน
อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
โคตรโหดอ่ะ
เยอะมาก
โคตรเอา
ซ้ำทีเอาไอ้เหี้ยไม่ตามให้กูอีก
หาปืนก่อน รีบ จะตายอีก
มีนะพี่ขวา
เฮ้ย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 ไปไม่น่าจะไปไม่น่า
ไม่มีใครตามให้กูเลยนู่นนู่นนู่น
เออเดี๋ยวมันก็ตาย
อี้ เหี้ยเหี้ย เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้วหน้าผมเลย
ขอละชั้นเนี้ยขอมี
บ้านน็อก
จัดการ
อยู่ตึกพี่โอ๊ตอยู่ข้างตึกพี่โอ๊ตนะ
ตัวไปพี่เดี๋ยวผมดู
โยนมีตัวนะระวังนะ
ข้างตึกให้
ไปทางซ้ายอะพี่อี้เห็นปะ โอ้
อุ้ย
ดาว
โห
เอ้า
อีกหนึ่ง
อะไรของพี่อะพี่ร้องได้ไงอ่ะ
มันขึ้นมาได้ไงเนี่ย โอ้โห
<laughs>
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูเต็มบ้านเนี่ยมันปล่อยขึ้นมาได้ไงเนี่ย โอ้โหให้มันน็อกอยู่
อะไรเนี่ยผมอยู่ข้างบน
ไอ้เหี้ยแล้วไม่มีใครขึ้นตามกูมาเลยเหรอ
ไม่มีผมดูข้างบ้านให้พี่อยู่
<laughs> มีอี้อยู่ข้างล่างอ่ะ
ผมดูข้างบ้านให้พี่อยู่เมื่อกี้ข้างบ้านมันวิ่งมา
เฮ้ยไอ้เกียร์มันขึ้นไปเล่นมันดิม
อ๋อมีอยู่เอ้ยเอ้า
โอ้ ไอ้เหี้ย
เฮียตกใจเลยสัตว์
เล่นอะไรกันเนี่ย
นั่นนะ
ใจ
เอ้ามีตัวโอ้
อะไรวะเนี่ยเกียร์โอ้
เว้ย
กูจะทำอะไร
ไอ้เหี้ยก็นึกว่าเสียงตีนอี้มัน
เนี่ย ไอ้เหี้ยก็จบแล้วเนี่ย
โธ่ อะไรกัน
งงเลยเหี้ยกูวิ่งขึ้นมาเอ้า
อะไรกันเนี่ยตายกันหมดเลย
ฉันอยู่ชั้นด่านฟ้าจะตามยังไงล่ะ
แบบในแมปอะเห็นแบบทีมกูอะวิ่งรอบบ้านอะ แต่คือแบบไอ้เหี้ยนี้หลุดขึ้นมาได้ไงเนี่ย
แบบเมื่อกี้เลยป่ะพี่
ย้ายแล้ว
เล่นอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวพี่ต้องไปอัพเพจพี่อีก
<laughs> เติมพีตรงไหนครับ
<laughs>
ใจจริงเลย
ผมอัดคลิปไปหมดแล้วพี่อี้
ไปนะเจอพรุ่งนี้พี่
ได้ ได้ยินเสียงทุกคน
บอกไปนะ
อ๋อไม่อยู่รอดูเล่นก่อนโถ่เอ้ย
ออกเกมมาแล้ว พี่ไปรีบทำกับข้าว
มีคนเหรอพี่
มีหลังตึกแฝด คิดบ้านแล้วโฟก
เอ้าเสียงพี่อี้เฉย อุ้ยขอโทษ ตัวเดียวเหรอ
โฟกโฟกโกดังโกดัง
รู้เรื่อง
ต้องรถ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 ซากรถซากรถ
ตาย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 
สวย
อะไรกันเนี่ย โอ้ไม่มีปืนยิงไกลเลย
อะไรวะกูว่ากูยิงไปตั้งเยอะนะจะยิงแค่หนึ่งเอง
พี่อีเรามาเอาแชมป์โชว์เขาพวกเขากันดีกว่า ยังไงก็แชมป์บอกเลย หมวกสองไปไหนหมดวะ ฉันจะปาดร้าย อะไรกันเนี่ย วู้
โอ้โหจบเลย
ตายง่ายเกิน